สวัสดีครับ ผมต่อจากช่องโดนอินโฟนะครับ ต่อเนื่องกับคลิปในช่วงนี้นะครับ เกี่ยวกับตัว DJI FPV System นะครับวันนี้จะเป็นรอบของการเปิดโหมด FCC mode นะครับปกติอุปกรณ์ของ DJI FPV Digital System เนี่ยมันจะมาเป็นเป็นโหมดเป็น CE mode ก็คือมันจะใช้ Channel ได้แค่สี่ Channel แล้วก็กำลังวัตต์เนี่ยจะถูกล็อกไว้อยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิวัตต์เพื่อนๆบางคนก็เลยอาจจะเรียกวิธีการว่าการปลดล็อกหรือ unlock อะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็คือมันเป็นการเปลี่ยนโหมดเป็น FCC mode ครับ วิธีการทำยังไงเดี๋ยววันนี้ทำให้ดูนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่าในแว่นเนี่ยเวลาดูในเมนูว่าเราจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้ของเรามันเป็น CE mode หรือเป็น FCC mode นะครับโอเคทีนี้วิธีเช็คนะครับ วิธีเช็คว่ามันอยู่ใน FCC mode หรือยังนะครับถ้าเป็น FCC mode เนี่ยมันจะได้ เจ็ดร้อย มิลลิวัตต์ถ้าเป็น CE มันจะได้แค่ ยี่สิบห้า มิลลิวัตต์แล้วก็วิธีดู CE mode เนี่ยก็คือตรงช่อง Player นะกดเมนูเข้าไปแล้วก็ดู Player เนี่ยมันจะเห็นแค่ Channel หนึ่ง สอง สาม แล้วก็แปด แปดเป็น Public Channel ครับอย่างเงี้ยคือ CE mode ก็ก็คือจะได้แค่กำลังส่งได้แค่ ยี่สิบห้า มิลลิวัตต์เราไปดูตรง Setting เกินโทษทีตรง Setting แล้วก็ Device ล่างสุดนะครับเนี่ยตรง Max Power เนี่ยมันจะได้แค่ ยี่สิบห้า มิลลิวัตต์กดเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนไม่ได้ ได้ ยี่สิบห้า มิลลิวัตต์เท่านั้น อันนี้คือเป็น CE mode นะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนให้มันเป็น FCC mode กัน เพื่อให้มันส่งได้ เจ็ดร้อย มิลลิวัตต์แล้วก็ใช้ Channel ได้ แปด Channel รวมทั้งสามารถปรับ bit rate นะฮะจาก ยี่สิบห้า เมกะบิตนะฮะ per sec นะครับ ให้มันเป็น ห้าสิบ เมกะบิตได้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันทำไง step ถัดมานะครับ ให้เราจ่ายไฟเข้าตัว Air Unit ของเรานะครับ โอเค แล้วก็ต่อสาย ยู เอส บี ทีนี้เดี๋ยวจังหวะที่ต่อสาย ยู เอส บี นี่ผมขอสลับหน้าจอไปที่หน้าจอคอมด้วย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เห็นว่ามีไดร์โผล่เข้ามานะ ก็คือเดี๋ยวผมจะเสียบเข้าอย่างนี้นะ ก็เหมือนเดิม เปิดพัดลมก่อนพัดลมจ่อไว้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเสียบเข้านะครับ แต่ขอสลับหน้าจอไปที่หน้าจอคอมก่อนโอเค ตอนนี้ผมเสียบสาย ยู เอส บี นี่ที่หน้าจอคอมมันจะโผล่มาแบบนี้นะฮะคือถ้าใครใช้ ถ้าใครใช้ Air Unit นะครับ ก็ให้ถอดตัว เอ ส ดี card ออกมา แล้วก็ทำตามขั้นตอนนี้นะส่วนใครใช้ Caddx Vista เหมือนผมเนี่ย ก็ ไม่ต้องมันไม่มี เอ เอส ดี card ครับ <laughs> ก็เลยไม่ต้องถอด แต่พอเสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นได H มา ไอตัวตัว H นี่คือแล้วแต่นะครับ แล้วแต่เครื่องคอมแต่ละคนว่า ใครเป็นไดไหนไดไหนอยู่นะครับ แต่พอเสียบเสียบเข้าไปปุ๊บมันจะ pop up ขึ้นมา ให้เราไปสร้างวิธีการปลดล็อกหรือเปลี่ยนไปเข้าโหมด FCC นะครับ ให้เราไปสร้าง text file ขึ้นมา โดยการที่คลิกขวา เลือก new นะแล้วก็ไปเลือก text document นะครับ แล้วตั้งชื่อไฟล์เป็นคำว่า naco เงี้ย แล้วก็ enter นะฮะเป็น naco นะครับ เสร็จแล้วดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อเปิด text file ตัวนั้นนะครับ แล้วพิมพ์ให้เลขหนึ่งเข้าไปเฉยเลยนะ เลขหนึ่งนะฮะ แล้วก็ปิดไฟล์ กด save ปิดปุ๊บ แล้วก็ปิด Air Unit เลย โอเค ผมเอาพัดลมออก โอเค ก็ไฟออก แล้วเดี๋ยวไปเอาแว่นมา ดูกัน กลับไปดูที่เมนู Player นะครับ จากเดิมที่มีสี่ Channel นะครับ นี่ฮะจะเป็นแปด Channel แล้ว อ่า แบบเนี้ยคือเป็น FCC mode นะทีนี้เดี๋ยวกำลังส่งต้องเพิ่มเป็น เจ็ดร้อย มิลลิวัตต์ได้ มันมันไม่ได้กระโดดจาก ยี่สิบห้า เป็น เจ็ดร้อย เลยนะฮะ มันมีเป็น step ให้เลือก เดี๋ยวผมกดให้ดู Device Max Power นี่ เจ็ดร้อย มิลลิวัตต์ เปลี่ยนได้จาก ห้าร้อย สองร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สองร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อย เอ่อ คือของ DJI มันไม่เหมือนของ Analog นะ ของ Analog มันตั้งไว้เท่าไหร่มันก็เท่านั้น อ่ายกเว้น ยกเว้น System ของ ที พี เอส ที่มัน Dynamic ได้เหมือนกัน เหมือนของ DJI เลยคือเราตั้งเป็น เจ็ดร้อย เนี่ย แต่มันไม่ได้วิ่ง เจ็ดร้อย ตลอด มันจะปรับลดลงระหว่าง ยี่สิบห้า เจ็ดร้อย แล้วแต่ ความแรงของสัญญาณนะครับ แล้วเพราะมันใช้คำว่า max power มันไม่ได้เป็นหมายถึงว่า power เป็นที่ เจ็ดร้อย นะครับ ดังนั้นเราตั้งเป็น เจ็ดร้อย ไว้ได้ โอเค ทีนี้นอกเหนือจาก เรื่อง Channel เป็น แปด Channel แล้วจาก สี่ เป็น แปด จาก Max Power ยี่สิบห้า มิลลิวัตต์เป็น เจ็ดร้อย มิลลิวัตต์แล้ว เราน่าจะยังไปเปิดความละเอียดของภาพได้อีกนะคือ ตรง transmission เนี่ย จากเดิม ยี่สิบห้า เมกะบิต เนี่ย bitrate เนี่ย เราสามารถเลือกเป็น ห้าสิบ ได้ด้วย นี่คือภาพมันก็จะสวยขึ้นเยอะเลย อ่า โอเค เดี๋ยวผมลองไปเปลี่ยน ตรง player นิดนึง อืม จริงๆ ถ้าเป็น ห้าสิบ เมกะบิตแล้วอะ channel ตรงนี้มันลดเหลือต้องลดเหลือสามเพราะมันเอา bandwidth มารวม อาจจะเป็นเพราะว่าต้องปิดเปิดใหม่นะ เดี๋ยวผมลอง ไป setting เอาให้ชัวร์ ไปตรง transmission เรื่องนี้เป็น ห้าสิบ เมกะบิต โอเค แล้วถอยออกมา อืม พอดีผมดูหน้าจอแล้วมันช้ากว่ากันนิดนึง นี่มันต้องเป็นสาม channel อย่างเงี้ย คือมันจะเอา bandwidth ให้กว้างขึ้นเพื่อส่งข้อมูลได้เยอะขึ้นนะภาพมันก็เลยสวยขึ้น แต่ channel เราก็จะลดลงมาเหลือแค่สาม channel ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆต้องระวังนะฮะ ถ้าไปบินกับเพื่อนหลายคนเนี่ย ต้องอย่าใช้ ห้าสิบ เมกะบิตฮะ เอาแค่ ยี่สิบห้า เมกะบิตพอ เพราะว่า ห้าสิบ เมกะบิตเนี่ยโอกาสไปกวน เพื่อนๆที่บินอนาล็อกเนี่ยสูงมากเลย อย่าลืมนะฮะ ไปบินกับเพื่อนๆที่ใช้รามอนาล็อกนะฮะ อย่าใช้ bitrate ห้าสิบ เมกะบิตนะฮะ ใช้ ยี่สิบห้า เมกะบิตพอ ไม่งั้นมันไปกวนเขาแบบเยอะๆเลยครับ โอเค กลับมาดูที่ setting อีกทีก่อนจะจบคลิปนะฮะ ก็คือตอนนี้วิธีการปลดล็อกก็แค่ทำ text file ขึ้นมาอย่างที่บอกเนี่ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูว่า โอเค เจ็ดร้อย เมกะบิตเนาะ ขอไปดู ตรง transmission อีกรอบนึง พอดีผมไม่ได้ทำภาพสวยๆให้ดูนะครับว่า high quality เป็นไง ต้องจริงๆต้อง ดูด้วยตาตัวเองครับ เพื่อนๆลองไปปรับดูครับเนี่ย high quality ห้าสิบ เมกะบิต ภาพจะสวยขึ้นเยอะ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เรากำลังส่ง เจ็ดร้อย มิลลิวัตต์ได้แล้ว แล้วก็ bitrate เป็น ห้าสิบ เมกะบิต ได้เรียบร้อย ง่ายๆเลย โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็กรุณากด ไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ฝากบอกต่อๆกันนะครับ ให้ กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลย <laughs> เอ่อ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนบินอย่างมีความสุขครับผม สวัสดีครับ